PAT หนึ่งมีนาคม ปีห้าสี่ PAT หนึ่งมีนาคมปีห้าสี่นะคะ ข้อสิบสองข้อนี้ออกเกี่ยวกับเรื่องเมทริกซ์นะคะ มาดูกำหนดให้ x เป็นจำนวนเต็มและ a เท่ากับเมทริกซ์สองคูณสองนะคะ สมาชิกจะมี สอง เอ็กซ์ หนึ่ง x x จะบอกว่าเป็นเมทริกซ์ที่มี determinant เท่ากับสาม ถ้า B เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติเป็นสองคูณสอง โดยที่ B คูณ A บวก B คูณ A inverse เท่ากับ สอง ไอ เมื่อ I เป็นเมทริกซ์เอกลักษณ์การคูณสองคูณสอง โจทย์ถามว่าค่าของ determinant ของเมทริกซ์ B อยู่ในช่วงใด ข้อหนึ่งอยู่ในช่วงปิดหนึ่ง สอง ข้อสองอยู่ในช่วงปิดลบสอง ศูนย์ ข้อสามอยู่ในช่วงปิดหนึ่ง สอง ข้อสี่อยู่ในช่วงปิดลบสอง ลบหนึ่ง วิธีทำนะคะ โจทย์ข้อนี้มีตัวละครอยู่สามตัวก็คือเมทริกซ์ A เมทริกซ์ B แล้วก็เมทริกซ์ I โจทย์ต้องการให้หา determinant ของเมทริกซ์ B และโจทย์ให้ความสัมพันธ์ระหว่างเมทริกซ์สามเมทริกซ์ลองมาวิเคราะห์โจทย์กันก่อนนะคะนะคะจากที่โจทย์บอกว่าเมทริกซ์ A คูณเมทริกซ์ B บวก B คูณกับเมทริกซ์ A inverse เท่ากับสองคูณเมทริกซ์ I เมทริกซ์สองเมทริกซ์เท่ากัน determinant ต้องเท่ากันทำไมถึงเล่นเรื่อง determinant เพราะโจทย์ถามนะคะโจทย์ให้หา determinant ของเมทริกซ์ B เพราะฉะนั้นเมทริกซ์สองข้างเท่ากัน determinant ต้องเท่ากันเมทริกซ์สองเมทริกซ์เท่ากัน determinant ก็เท่ากันนะคะ ทีนี้ determinant ของผลบวกของเมทริกซ์จะไม่เท่ากับผลบวกของ determinant นะคะ ก็คือ determinant ของ A บวก B จะไม่เท่ากับ determinant ของ A บวก determinant ของ B เพราะฉะนั้นเราต้องจัดให้อยู่ในรูปของการคูณนะคะ จัดให้อยู่ในรูปของเมทริกซ์สองเมทริกซ์คูณกัน การคูณเมทริกซ์ไม่มีสมบัติการสลับที่ แต่มีสมบัติการแจกแจงนะคะ ก็ดึงเมทริกซ์ B ออก ก็จะได้ determinant ของเมทริกซ์ B คูณวงเล็บเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ A inverse ก็คือจัดอยู่ในรูปการคูณแล้วนะคะ สังเกตทางซ้ายนะคะ เราจะเล่นทางซ้าย วิเคราะห์ดู อาศัยสมบัติของ determinant นะคะ determinant ของ A คูณ B จะเท่ากับ determinant ของ A คูณ determinant ของ B นั่นคือเราจะได้ determinant ของ B นะก็คือตัวที่เราต้องการ คูณกับ determinant ของ A บวก A inverse นะคะ เพราะนั้นจากที่เราวิเคราะห์นี้จะเห็นว่าเราต้องหาเมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ A inverse ให้ได้ก่อน เสร็จแล้วมาหา determinant นะคะ determinant แล้วก็เราก็จะได้คำตอบก็คือ determinant ของเมทริกซ์ B ส่วนทางขวาก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวคอยดู ก็มาเล่นที่เมทริกซ์ A ก่อนนะคะ ก็จากที่โจทย์ให้เมทริกซ์ A มาเนี่ยไม่สมบูรณ์นะคะ ติดค่า x แต่โจทย์บอกว่า determinant ของเมทริกซ์ A เท่ากับสาม เราก็มาหา determinant ของเมทริกซ์ A กันนะคะ ถ้าเรามีเมทริกซ์สองคูณสองนะคะ determinant ของเมทริกซ์นะคะ นั้นก็จะเท่ากับนะคะ A คูณ D คือถ้าเมทริกซ์นั้นมีสมาชิกเป็น A B C D ก็คูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นจะได้ determinant ของเมทริกซ์ A จะเท่ากับ A คูณ D ลบ B คูณ C โอเคนะคะ นี่คือสูตรการหา determinant ของเมทริกซ์สองคูณสองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เมทริกซ์ A ก็ สอง เอ็กซ์ คูณ x จะได้ สอง เอ็กซ์ กำลังสองก็คูณลงนะคะ คูณขึ้นก็คือ x คูณหนึ่งก็จะได้ x นั่นคือจะได้ determinant ของเมทริกซ์ A จะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ x นะคะแต่โจทย์บอกว่า determinant ของเมทริกซ์ A เท่ากับสามก็แทนค่าลงไปนะคะเราก็จะได้สมการมาสมการหนึ่งติดค่า x ก็แก้สมการหาค่า x นั่นคือจะได้ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ x ลบสามเท่ากับศูนย์แยกตัวประกอบซะ ก็จะได้ x เท่ากับสามส่วนสองก็ลบหนึ่งนั่นคือเราจะได้ค่า x มาสองค่า แต่จากที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ย x ต้องเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น x เท่ากับสามส่วนสองไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะได้ค่า x มาเท่ากับลบหนึ่งตอนนี้เมทริกซ์ A สมบูรณ์แล้วนะคะ นั่นคือเราจะได้เมทริกซ์ A ก็คือเมทริกซ์สองคูณสองซึ่งมีสมาชิกเป็นลบสอง หนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่งนะคะเป้าหมายของเราก็คือต้องการ A inverse นะคะ เพื่อจะได้เมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ A inverse แล้วหา determinant นะคะ จากที่วิเคราะห์เมื่อกี้นี้ จากสูตรนะคะ inverse ของเมทริกซ์สองคูณสองนะคะ นะก็จะได้ A inverse เท่ากับหนึ่งส่วน A คูณ D ลบ B คูณ C จริงๆแล้วตัวนี้คือ determinant ของเมทริกซ์ A นะคะคูณกับเมทริกซ์ก็สลับที่ระหว่าง A กับ D แล้วส่วน B กับ C ก็เครื่องหมายก็ตรงกันข้าม สูตรโดยทั่วๆไปคือหนึ่งส่วน determinant ของเมทริกซ์ A คูณกับ adjoint ของเมทริกซ์ A นะคะ อันนี้เป็นกรณีเฉพาะของเมทริกซ์สองคูณสองนะคะ ก็หา A inverse ออกมานะคะ ตามสูตรนะคะ ก็สลับที่ระหว่างลบหนึ่งกับลบสองส่วนหนึ่งกับลบหนึ่งเครื่องหมายก็เปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามนะคะ ลบสองคูณลบหนึ่ง นะลบด้วยลบหนึ่งคูณหนึ่งโอเคนะคะ ก็จะได้ นะคะ A inverse เท่ากับหนึ่งส่วนสามคูณกับเมทริกซ์ ลบหนึ่งลบหนึ่ง หนึ่งลบสอง เพราะนั้นจะได้เมทริกซ์ A inverse มาละ ก็คือเมทริกซ์สองคูณสองซึ่งมีสมาชิกเป็น ลบหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสามหนึ่งส่วนสามและ สองส่วนสามเพราะนั้นเมทริกซ์ A เมทริกซ์ A inverse สมบูรณ์แล้วนะคะ ก็เอาเมทริกซ์ A กับเมทริกซ์ A inverse บวกกัน มาดูนะคะได้อะไร ก็เมทริกซ์ A บวกเมทริกซ์ A inverse นะคะ สองเมทริกซ์บวกกัน ก็สมาชิกในตำแหน่งเดียวกันบวกกันนะคะ สองลบสองบวกลบหนึ่งส่วนสาม หนึ่งบวกลบหนึ่งส่วนสาม ลบหนึ่งบวกหนึ่งส่วนสาม ลบหนึ่งบวกลบสองส่วนสามนะคะ ก็จะได้นะคะเมทริกซ์ A บวก A inverse เท่ากับเมทริกซ์ สองคูณสองซึ่งมีสมาชิกเป็น ลบเจ็ดส่วนสาม สองส่วนสาม ลบสองส่วนสาม แล้วก็ลบห้าส่วนสาม จากที่เราวิเคราะห์เราต้องหา determinant ของเมทริกซ์ A บวก A inverse นะคะ ก็มาหา determinant นะคะ ก็สูตรเดิม determinant ของเมทริกซ์สองคูณสองก็ ลบเจ็ดส่วนสามคูณลบห้าส่วนสามนะคะ ลบด้วยลบสองส่วนสามคูณสองส่วนสามคูณลงเป็นบวก คูณขึ้นเป็นลบนะคะ โอเคนะ ก็ได้เท่ากับ บวกลบคูณกันคูณหารกันออกมานะคะ ก็จะได้เท่ากับ สิบสามส่วนสาม เพราะนั้นเราได้ determinant ของเมทริกซ์ A บวก inverse ของเมทริกซ์ A แล้วนะคะ จากที่เราวิเคราะห์ไว้นะคะ นะคะ ก็คือสิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ B คูณ A บวก B คูณ A inverse นะคะ เท่ากับสองคูณ I นะคะ I คือเมทริกซ์เอกลักษณ์สองเอกลักษณ์การคูณนะคะสองคูณสอง นะคะ อันนี้ที่เราวิเคราะห์ไว้เมื่อกี้นี้นะคะเมทริกซ์สองเมทริกซ์เท่ากัน determinant ต้องเท่ากัน เสร็จแล้วจัดให้อยู่ในรูปผลคูณนะคะ นั่นคือเราจะได้นะคะ determinant ของผลคูณของเมทริกซ์จะเท่ากับผลคูณของ determinant ของเมทริกซ์นะคะ ก็จะได้ นะคะ determinant ของ A คูณ B จะเท่ากับ determinant ของ A คูณกับ determinant ของ B สมบัติอีกข้อหนึ่งซึ่งเราต้องใช้ก็กับตัวนี้ก็คือ determinant ของสองคูณเมทริกซ์ I นะคะเรามีสมบัติเกี่ยวกับ determinant ว่านะคะ determinant ของ K คูณ A นะคะ จะเท่ากับ K กำลัง n คูณกับ determinant ของ A นะคะ โดยที่ K เป็นจำนวนจริงและ n เป็นมิติของ A นะคะ ส่วน determinant ของเมทริกซ์เอกลักษณ์ก็จะเท่ากับหนึ่งนะคะ อ่านะคะ ก็จะได้ determinant ของ B คูณวงเล็บ A บวก A inverse ก็คือ determinant ของ B คูณกับ determinant ของ A บวก A inverse นะคะ ส่วน determinant ของสองคูณ matrix I นะคะตามสมบัติของ determinant ก็จะเท่ากับสองยกกำลังสอง สองคือ เลขเลขยกกำลังนี้ก็คือมิติของ matrix I คูณกับ determinant ของ matrix I อ่ะเดี๋ยวมีวงเล็บไม่มีวงเล็บเหมือนกันนะคะ ก็จะได้ determinant ของ matrix I จะเท่ากับ หนึ่งนะคะ determinant ของ A บวก A inverse ก็จะเท่ากับสิบสามส่วนสาม อ่ะเรียบร้อยนะคะก็จะได้ determinant ของ matrix B จะเท่ากับสี่คูณสามส่วนสิบสามก็จะเท่ากับ สิบสองส่วนสิบสาม สิบสองส่วนสิบสามนี่อยู่ในช่วงไหนนะคะ ก็คือเป็นจำนวน จริงบวกนะคะ มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่งก็ตอบข้อสาม ก็อยู่ในช่วงข้อสามนะคะ โอเคนะคะ